อ่าเอามา
อ่ะเรื่องที่สองที่ร่วมงานกับ Netflix
เน็ต
สอง
สาม
อ่า
เรื่องที่สาม
อ่า
เป็น
แล้ว
ใช่ไหมคะ
ไงบ้างทำไมถึงติดใจกับ Netflix
จริงๆมันเป็นโปรเจกต์ที่ที่ที่มันต่อเนื่องมาจากเรื่องแรก นะครับก็คืออ่า Bangkok Breaking ที่เป็นซีรีส์ แล้วโปรเจกต์เนี้ยมันเป็นโปรเจกต์ต่อเนื่องแต่ว่าอะไรยังไงพูดได้แค่นี้อ่า spoil ไม่ได้เดี๋ยวหกโมงเย็น
spoil ได้นิดหน่อย
อ่าเดี๋ยวหกโมงเย็นพร้อมกันไลฟ์พร้อมกันนะครับผมก็ จะบอกว่าติดใจไหมก็ชอบการทำงานนะครับแล้วก็รู้สึกว่า อ่าเวลาที่เรามีโอกาสได้ร่วมงานกับ กับ Netflix ซึ่งซึ่งซึ่งเป็น เป็นสตรีมมิ่งหรือว่าเอาเอาว่าเป็นคนที่ทำซีรีส์หรือภาพยนตร์ขึ้นมา ที่มีคุณภาพ
<laughs> ก็คือบทบาทแตกต่างจากเรื่องก่อนๆเลยพี่เวียร์เพราะจากที่พี่เวีย spoil นิดนึง
ก็จริงๆมันก็มีความเปลี่ยนแปลงแหละอ่าคือ ไม่เหมือนกันหรอกอ่ะอ่ะพูดง่ายแต่ว่าแต่ว่ามันมีความต่อเนื่องมีความที่น่าติดตาม
เออ
อ่ามาจาก มาจากโปรเจกต์แรกอันนี้เป็นโปรเจกต์ต่อจากอันนั้นอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งผมคิดว่า คนจะได้เห็นอะไรที่มันชัดเจนขึ้นเข้มข้นขึ้น มันขึ้นระทึก เหนื่อยมากบอกเลย
แอบท้าทาย
เพราะอันนี้มันเป็นบู
หายไปแล้วเหรอ
เป็นบูใช่ไหม
มันเป็นครบเลยอ่ะมันเป็นทั้งดราม่าแอคชั่น ก็มีแอบมี comedy ด้วย
อ่า
ใช่
แอบท้าทายอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับสำหรับการถ่ายทำ
ถ่ายอยู่ว่า
ผมว่ามันท้าทายเพราะว่าหนึ่งก็คือ
เรื่องนี้
เวลาในการถ่ายทำส่วนใหญ่เนี่ย กลางคืนเป็นซีนกลางคืนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องเตรียมพร้อมก็คือเราต้องพักผ่อนออกกำลังกายให้เพียงพอ วิ่ง หนีอะไรประมาณเนี้ยคือแบบมันมีความเอาตัวรอดมันเป็นแบบคล้ายๆแบบว่า survivor แล้วกันอ่ะแค่นี้แค่นี้
อ่ะพี่
ร่วมงานกับพี่ดูเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหนั่นเขารุ่นใหญ่ครับ
เออ
ก็พี่ว่าไงผมว่างั้น
เออแฟนๆจะได้เห็นวันนี้หกโมงเย็น
ใช่ครับ พร้อมกันหกโมงเย็นนี้จะได้เห็นว่า สรุปแล้วพี่เวียร์เมื่อกี้บอกว่าพี่ดู
เออ
อยู่ในโปรเจกต์อะไรและแบบว่ามี teaser สั้นๆให้ดูแล้วก็เรื่องราวในโปรเจกต์มีอะไรบ้างก็พร้อมกันหกโมงเย็นครับ
อ่ะแล้วถ้าใน part ของงานละครทีวี พี่เวียจะกลับมาปีนี้ไหมหรือว่ายัง
ตอนนี้ยังไม่มีโปรเจกต์นะฮะบอกตามตรงยังไม่มีโปรเจกต์ในปีนี้ว่าว่าจะกลับมามีผลงานอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่า ตอนนี้ก็คือลุย ช่วยคุณวิกกี้เลี้ยงลูกแล้วก็มีงานโปรเจกต์ สั้นๆนะฮะอีกที่ยังถ่ายทำไม่เสร็จครับผม
เออพี่เวียร์ไปไปจากหายไปจากละครเท่าไหร่แล้ว
สองปี
นาน
สองปีได้
ได้แล้วไหม
สองปี
ใช่ครับใช่
ก็คือตอนนี้ทำหน้าที่พ่อเต็มที่
ก็เต็มที่ครับ
<laughs> เพราะจากที่เห็นดูอุ้มอุ้มออกมาเมื่อกี้ก็คือเต็มที่สุด
เลี้ยงเองอ่ะ
เต็มที่ต้องช่วยกันพอดีคุณวิกกี้ใส่ส้นสูง
ๆเออ ค่ะ
ก็เลยเดี๋ยวเป็นคุณพ่ออุ้มดีกว่า
อ่า
ใช่ครับ
น้องเป็นไงบ้างครับพี่เวียร์
ก็โตขึ้นเรื่อยๆนะแบบว่าเริ่ม เริ่มเดินเริ่มฝึกฝึกเดินเริ่มเป็นเป็นคนอารมณ์ดีพูดเก่งหัวเราะอะไรเงี้ย
ออกงานเมื่อกี้ดูสอบผ่านมากเลยนะ
จ้ะ
ได้ไหม
ดูเป็นยิ้มหา
ได้เลยนะ
ดู
ชน
กล้อง
ยิ้มแย้ม
นะ
อยู่นะ
มาก
อาจารย์
กล้องอยู่นะ
คือรับแขกมากเลยนะ
ครับก็คือด้วยความที่อย่างที่ทุกคนรู้ฮะคือพี่เวียร์กับคุณมิกกี้อ่ะ
อ่า
พาลูกเดินทางตั้งแต่เด็ก
ใช่
เขาได้เจอได้เจอคนได้เจอสังคมได้เจอข้างนอกอ่ะที่ไม่ใช่อยู่แต่ว่าในบ้านอย่างเดียวเขาก็เลยถามว่าเขาก็มีกำแพงนะเขาไม่ใช่ว่าเข้าหาทุกๆคนแต่เขาแค่ไม่กลัวแต่ถ้าจะไปอุ้มจริงๆหรือจะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
อ่า
ถ้าไม่ถูกจริตเขาจริงๆเขาไม่ไปเขาร้องไห้เลย
แล้วที่
อุ้ยแต่เมื่อกี้ถูกจริตมากเลยนะยิ้ม
เออเมื่อกี้
เมื่อกี้
จะเอาคนจะแบบ
ทักทายนะเมื่อกี้ทักทาย
เขาแค่ แต่พอเข้าไปใกล้ๆจริงๆบางทีเขาเขาอาจจะแบบว่า
happy เหรอเหรอ
โอเคไหมอาจจะหันหน้าหันหน้ามองพ่อทีแม่ที
เออเออเออ
อ่า
แต่ถ้าแบบว่าอยู่ไกลๆหน่อยเนี่ย
อ๋อ
เล่นสนุกสนานเขาเป็นคนอารมณ์ดี
ได้พี่
แต่ทุกแต่ทุกครั้งต้องมีพ่อ
ได้พี่เวียมาเต็มเต็ม
เป็นเป็นคนอารมณ์ดี
มันก็เนาะ
แสดงว่าเขาก็ตอนนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่ เออเขาเขาเป็นหัวหน้าทีม
พอยิ้มตลอด โอ้ทำไมยังไงทำไมยกตำแหน่งนี้ให้
หัวหน้าทีม
ก็ก็คือไม่ไม่มีเขาไปไม่ได้
อ๋อ
<laughs> เป็นหัวหน้าทีม
เดี๋ยวนี้พาไปเที่ยวเกือบทุกที่เลยค่ะ
ไปทุกที่ไปด้วยกันกระเตงกันไปหมด
ต่างประเทศก็ไป
ไปเพราะว่าเราเลี้ยงเองเนาะ
ค่ะ
เราเราเลี้ยงเองเราเราฝากใครไม่ได้อยู่แล้ว
เออ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เรามีงานหรือว่าอะไรที่โอเคต้องมาด้วยกันแล้วก็จะพากันไปทั้งครอบครัวอะไรแบบเนี้ย
แสดงว่าแข็งแรง
อ่ะแล้วอย่างเราอย่างเวลาเลือกที่เที่ยวเราต้องลดลงลด adventure ลงไหมเพราะว่าก่อนที่เราไม่มีลูกเราก็ค่อยผจญภัย
ลดลงลดลงเอาอะไรที่เขาทำได้ด้วย
เออ
ใช่
แสดงว่าเขาแข็งแรงมีภูมิต้านทานต่อการท่องเที่ยว
ใช่
ต่อการทุกใช้ชีวิตได้ทุกรูปแบบ
ขอให้เป็นอย่างนั้นใช่ขอให้เขาแข็งแกร่งเพราะว่าโลกนะโลกนี้มันมีอะไรหลายๆอย่างที่เขาต้องแบบว่าเรียนรู้
<laughs> เออ ค่ะ
ต้องมีกำแพงอันไหนแบบว่าอันนี้คือโอเคอันนี้ไม่โอเคเราก็ค่อยๆสอนเขาไปครับ
แสดงว่าน้องเป็นคนเลี้ยงง่ายมาก
แต่ว่าเลี้ยงง่ายนะ ง่ายนะ
จะบอกว่าง่ายก็ไม่ง่ายยากก็ไม่ยากเขาก็จะมีแบบว่า feel ของเขาเนาะ
ค่ะ
เออ
เด็กเขาก็ เด็กก็คือผู้ใหญ่คนหนึ่งแหละเพียงแต่ว่าเขาอาจจะแบบสื่อสารอะไรมากไม่ได้แต่เขามีความคิดเขา คือเขาก็แบบว่าบางอย่างเขาก็สอนเราใช่ไหมเพราะเนี่ย คือเราจะบอกว่าเขาเด็ก ฟังไม่ได้ไม่ใช่บางทีเขาเขามีความคิดบางทีเขาอาจจะแบบบอกด้วย สีหน้าบอกด้วยอารมณ์อะไรเงี้ย
ต้องเห็นหน้าพ่อแม่ตลอดเวลาไหมพี่เวียหรือว่าพี่พ่อแม่ไปทิ้งห่างไว้ได้ไหมอะไร
จริงๆแล้วเขาช่วงนี้เขาติดพ่อกับแม่มากโดยเฉพาะแม่ คือถ้ามีคนเยอะๆมากๆเลยเนี่ย
เอ๊ะ
ต้องต้องอยู่ใกล้ๆแม่ก่อน ต้องดูก่อนว่าปลอดภัยไหม
อ่า
อ่าหันหน้ามองพ่อโอเคพ่ออยู่แม่อยู่ครบโอเคสบาย
เออ เออแต่พี่เวี
ใช่
อ่ะอย่างอย่าง
ยก็ติดเหมือนกัน พี่เวียก็ติดลูกเหมือนกัน
ติดมากครับ
อ่ะอย่างที่ล่าสุดที่บอกว่าจากนักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบภัย
ที่ไปญี่ปุ่น
ชีวิตทำไมมันดูรันทดขนาดนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ชีวิตมันดูทรหด
ไม่ใช่จริงๆมันไม่มีอะไร แต่เอ้ยแต่จริงๆมันมีอะไรมากเลยนะ
อ่ะ
เออมันมีมันมียังไงมันมียังไง
คือ คือเราไม่ได้ประสบภัยอะไรแบบว่า
ค่ะ
น่ากลัวนะเพียงแต่ว่า แผนที่เราวางเอาไว้อะ คือเราเช่ารถอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดีเอกสารที่เราเอาไปอ่ะ มันไม่ครบแล้วเราเอาไปผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่เราแบบว่ากะจะเช่ารถเที่ยวชิลๆที่
ขับสบายสบายคนคอ
เหมือนมีเหมือนมีแขนมีขาสรุป
อ่ะ กระเตงขึ้นรถไฟ
ต้องไปรถไฟรถแท็กซี่รถบัสรถเมล์เดินอะไรเงี้ย แล้วลูกด้วยเนาะแล้วของคือเอาไปเต็มที่อะกะว่าเอ้ยเอาใส่หลังรถปึ้งเที่ยว ลากจากลากไปทุกสถานีก็ เป็นประสบการณ์
อ่า
ก็เหนื่อยแต่สนุก
เป็นไงบ้างเราเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ต้องดูแลทั้งภรรยาและลูกตอนนั้นเราจะต้องแบบ วัดใจกันยังไงบ้างแบบเฮ้ย
คือ คือ คือเราผ่านเรื่องแบบนี้มาเราพอจะรู้ว่า มันแก้ไขอะไรไม่ได้หรอกสิ่งที่แบบว่าจะทำให้เราผ่านเรื่องพวกแบบว่ายากๆไปได้ก็คือ ก็ถ้าคิดไม่ออกก็ก็ก็เดี๋ยวค่อยคิดแล้วก็ แล้วก็อย่าอย่าไปซีเรียสกับมันมากเดี๋ยวหาทางออกทุกอย่างมีทางออกเดี๋ยวแบบ คือคอยแบบให้กำลังใจกันคือบางทีถ้าแบบว่า ถ้าเราแบบ ถ้าเราสติเราน้อยนะ
ก็กระเจิง
ลำบาก กระเจิงเหมือนกันนะจะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เราผ่านอะไรมาเยอะ วิกกี้เขาก็เป็นคนแบบว่าคลามเขาเป็นคนแบบนิ่งๆ เป็นคนแบบฉลาดก็จะแบบมีวิธีหาทางออก และอย่างหนึ่งก็เขาจะไม่ทำให้เรารู้สึกว่า เรากดดัน
อ่า
เขาเขาจะคอยช่วย
ไม่ไม่ให้เรารู้สึกว่าเราเป็นที่พึ่งมากเกินไปอย่างเงี้ย
support ถูกต้อง
เออมันก็เลยทำให้ทริปนั้นราบรื่นเหมือนกัน
ราบรื่นเหมือนเราสองคนก็คือช่วยกันอ่าลูกก็เป็นกำลังใจให้เราเป็นรอยยิ้มให้เรา
พี่เวียนี่คือ ไว้หนวดไว้เขาคือรอเลยเหรอครับ
เปล่าก็ก็ก็จริงๆมีที่ถ่ายอยู่สองเรื่อง
<laughs> อ๋อ
มันเป็นลุค
อ๋อ
เป็น character นี้
นี้ จริงๆอยากจะเอาออกมากเลย
ไม่ไม่ได้บังเอิญว่าว่าจะไว้ใช่ไหม
ไม่อยากไว้เลย
ไม่
บังเอิญว่ามันไว้มาช่วงที่มันไม่มีงานใช่ไหม
ค่ะ
แล้วพอมันกลับมามีมีงานปุ๊บเขาบอกว่าเขาชอบลุคนี้
เอา
อ่าลุคนี้ก็ลุคนี้ปุ๊บพออีกโปรเจกต์บอกก็ลุคนี้แหละก็เลยเป็นลุคนี้ยาวแต่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งครับพอจบโปรเจกต์เนี้ยก็เดี๋ยวโกนละ
ไว้ยาอ๋อ เอากลัวแล้วไม่ได้เกี่ยวกับว่าเอ้ยมีลูกสาวต้องไว้หนวดงี้
ไม่เกี่ยว
เอ้ย
ลูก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 ชินหน้าไหมพี่ลูกชินหน้าเราไหมกับลุคเนี่ย ตอนแรกๆเขากลัวแบบเฮ้ย
ผมคิดว่าถ้าผมโกนอ่ะเขาอาจจะจำไม่ได้นะ
อ่าเขาจะจำได้ไหม
จริงจริงเพราะยังยังไม่เคยแบบว่าเกลี้ยงเลยนะ
เอาเหรอ
ใช่เขาเห็นอย่างนี้เขาก็จำอย่างนี้
อ่า
แล้วเพื่อนพ่อที่มีอย่างเงี้ยเขาชอบ
อ่า
เพื่อนพ่อที่หน้าเกลี้ยงๆก็จะแบบ คนหน้าเกลี้ยงอาจจะไม่ใช่อาจจะคนละเผ่า
ไว้ที่พ่อเขาเออ
อาจจะคนละเผ่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
แต่ต้องเอาหมดแล้วที่ตอนโกนจะยังไงลุ้น
คนที่สองนะครับอยากมีไหม
ครับผม
อ่าคน
คน
อ่า
ก็คงต้องรอให้ ให้วิลินเขาพอช่วยเหลือตัวเองได้ อีกนิดนึงก่อนแล้วก็ค่อย plan ใช่
แต่ว่ามีอยู่ในแผน
อยากมีแต่ก็ไม่ได้กดดันตัวเองไม่ได้กดดันกัน
อ่า
แต่
เขาก็อยากมีครับเขาอยากมี
แต่ปีนี้ปีมังกรทองนะพี่เวีย
ใช่ไหมปลายปีก็ยังทัน
ใช่
ไม่ทัน
เออ
โอ้
ทันทันอยู่
ทันอยู่ทันอยู่
ได้โอเค
โอเค
โอเคครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนครับ
เวียร์เช็ด